ดีเข้าบ้านไปก่อนดีดีเข้าบ้าน
ไม่ได้เข้าบ้านเลยพี่
ตั้นด้วยนะแอตตันอ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
แอตตันสีดำเนี่ยพวกมันป่ะ
แอตตันสีดำพวกมัน
เนี่ยเนี่ยแอตตันสีดำตรงประตูอ่ะพวกมันป่ะ
มีใครปิดบ้านเหรอ
ยิงไปเลยยิงไปเลยไม่ต้องถาม
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงตำรวจให้หมดยิงตำรวจให้หมดยิงตำรวจให้หมด ยิงให้หมด
มันไอ้เหี้ยญาติ
นะมันมีญาติหน้าบ้านนะคนละสีดำนะระวังนะ
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
แบ็คนะมึงจะตกเป็นเป้านะพวกอยู่ข้างนอกอ่ะญาติ
เฮ้ยแบงค์มึงกลับมึงมึงกลับมาเล่นใกล้ๆบ้านดิ
ทุกขอเฮ้ยอีกอันเดียว กูขออันเดียวเหี้ย
บ๊อบบ๊อบมันบ๊อบมันมีเทสลาไปนะตรงนั้นน่ะ
โอ้
ตรงตรงสะพานค่ายหาดนะบ๊อบ
ไอพี่ปล่อยแบ็คเลยปล่อยแบ็คเลยปล่อยแบ็คเลยโดนแล้วมั้งปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
หน้าบ้านนะ
มันอยู่โคเคน
พี่มาช่วยหน้าบ้านดีกว่ามันไม่ตอบบอลเนี่ยมันโดนแล้วมั้งช่วยหน้าบ้านดีกว่า
เขาบ้านเรานะ
ดำเทสลาดำแอตตันดำ
ใครอ่ะไอ้ตั้นดำใครอ่ะ
หมอหมอหมอนะระวังด้วยนะ
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะ
อ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้านเต็มเลย
มาบ้านนะใครไม่ทำอะไรกลับมาบ้าน
ฮึบ
ข้ามบ้านก่อนนะ
บนเขาอ่ะตำรวจเยอะนะ
เข้าบ้านเลยแตกแล้วหนึ่งพี่แตกแล้วหนึ่ง
ยิงตำรวจลงมาดิ
ขอเข้าบ้านหน่อยกูแตงหนึ่ง
จะไปลงนะระวังด้วย
ลงบ้านนะ
เฮ้ยเอาอะไรมาเปิดต่อโอเค
บัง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 แถวประตูไว้หน่อยบังแถวประตูไว้หน่อยตำรวจ
ลงรถได้
ลงรถด้วย
โว้ยกูไม่ได้จริงเหรอวะไอ้เหี้ยอันเดียวเนี่ย
บ้านไปดิเข้าบ้านไปดิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว สวยจัดไอ้เหี้ยป้องเหน่งป้องเหน่ง ป้องเหน่ง
ไอ้เต่ามาได้
เทสลาดำเนี่ยเอามันดิ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
หลังบ้านเราเนี่ยข้างในเนี่ย
รีชนมาเลยเนิร์กอยู่ไหนเนิร์ก
มันบัมพวกเราอยู่เนี่ย
กำลังถึงบ้านปาเต้อะพี่
เทสลาดำอ่ะ
เนิร์กเนิร์กกลับบ้านไม่ได้ป่ะเนิร์ก
มันลงมา
มีอาชีนะ
พยายามพยายามพยายาม
อุ้ย
ขับ
มา
ค่ายทหาร
ดำมา
เทล่าดำในบ้านเรา
เออเพื่อนมันเพื่อนมัน
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เฮ้ยเย้กูได้แล้วสัตว์
มันชอบเข้ามามันชุบตบหลายรอบป่ะเนี่ย
กูได้แล้วไอ้เหี้ย
เออมึงแค่ดูดีๆมึงอย่าลงรถมั่วแค่นั้นเอง
กูได้แล้วไอ้สัตว์
ไล่อยู่บ้าน
รถจะล้มนะ
เนิร์กอยู่ไหนเนิร์กเนิร์กอยู่ไหน
เนิร์กอยู่ค่ายทหารหลุดแล้วพี่เนิร์กหลุดแล้วแต่ว่ามันอยู่แถวบ้านนครบาลเก่าอ่ะเส้นดินอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มีใครอยาก confirm เคสเป้าเคสนี้เหลือประมาณสิบห้านาทีมี
พี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลยพี่พี่อุ้มไปเลย
พี่อุ้มได้แต่เพื่อนมึงถ้ามีใครอยาก confirm
ไม่พี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มให้หมดไปเลยพี่
พี่กำลังเข้ามืออ่ะแบบ
ได้กันเปล่า
ถ้าที่หมดมันชาร์จบ้านแล้วแน่นอนนะ
ทีสุดท้ายนะ
ได้กันเปล่า
รีบรีบออก
เปล่าได้หมดได้หมด
ต้องรีบต้องรีบออกนะ
สวยสวยสวย
รีบออกไปเลยเชลิฟรีบออกไปเลย
รถรถจะลบแล้วนะ
มันยืนอยู่
เสร็จออกเลยนะเพราะมันชาร์จ
รถเยอะอยู่
ออกไปเผื่อรถพังอะไรเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ตำรวจดักซ้ายเยอะนะตำรวจดักซ้ายเยอะ
เพื่อนออก
แล้วทางออกอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนออกไปยิงตำรวจดิเพื่อนออกไปยิงตำรวจดิออกไปยิงตำรวจดิไปออกไปปั๊มตำรวจก่อนไปออกไปยิงตำรวจก่อน
ก่อนเป๊ปเข้ามาซ่อมในวงก่อน
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ออกไปยิงตำรวจ
บล็อกบล็อกยิงไหมยิงแล้วบล็อกให้ให้เพื่อนออกได้อ่ะ
ฝั่งเดียวไปฝั่งสวยพี่ชาลีออกไปฝั่งขวาออกไปฝั่งขวานะเว้ย
อย่าบัง
กูซ่อมรถมัน
อย่าบัง
ข่าวใครอ่ะจะล่าข่าวใครอ่ะมันป่ะ
พวกมันพวกมันป้ามึงเช็คดิมึงเช็คดิ
เพื่อนเรา
ไอเชอรี่มึงอย่าขับไปแบบนั้นนี่มึงเลี้ยวซ้ายตัดไปเลย
พี่ดำเฟอร์รารี่ดำหน้าบ้าน
ดำพวกมัน
ดำพวกมันพี่รถไฟอ่ะ
ตำรวจตามไปสองสามสามสี่คันสี่คันเฮ้ยเฟอร์เฟอร์พวกมันมามาดิ
แตกแตก
ตรงไหนลุงตรงไหนครับลุง
เออขึ้นบ้านไอเนี่ยขึ้นเขาขึ้นเขา
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วลุงมึงมึงชนเฟอร์ดิ
มาแล้วนะพี่ผมจะกำลังกลับไปเล่นในเมืองแล้วแล้วนะ
พี่ออนอยู่ในบ้านพี่
อย่าไกลมากนะล่อน
เฮ้ยกูตามไม่ทันนะกูตามไม่ทันนะ
รถลงนะระวัง
ลบ
ในบ้าน standby
นะเว้ยตอนนี้กูแตกสอง
ไอ้เหี้ยกล่องซ่อมกูหายไปไหนวะไอ้สัตว์อ๋อนี่ไงไม่ผมดูเวลาอยู่สามสิบวิใจเย็นสิเออใจร้อนยังไงไอ้เหี้ยใจเย็นดิแหมไอ้เหี้ยใจร้อนอย่าง
หน้าบ้านดิ
เดียวเลย
มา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 
ไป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 
กูกินยากันแล้วกูลงกันนะกูลงกันนะ
ลงลงลง
ต้องมาเยอะนะต้องมาเยอะนะ
รถรถ
หน่อยมันล็อกหน่อย
รถจะล้มรถจะล้ม
รถจะล้มรถจะล้ม
ลงนะเดี๋ยวรอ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 ก่อนตำรวจมันยิงตำรวจเออสวยพี่
ขึ้นมาเก็บบ้านดิ
รถตำรวจรถจะล้มนะใหญ่มันขึ้นรถนะตำรวจอ่ะ
วิ่งขึ้นรถ
ไปเลย
รถล้มเยอะเลย
สวยสวยต้องไปนะตำรวจอ่ะไม่ต้องเอาไปตีมันข้างนอกก็ได้หรอก
ไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปตีปล่อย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 
ก็ยาบอกเธอถอยมา
ปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็น
เล่นได้นะเว้ย
เริ่มปล่อย เบอร์ดำมันไอ้นี่ยังอ่ะตายยังอ่ะ
ตายไม่ตายหนีได้หนีได้
รอดใช่ปะ
ใครมีกาแฟแถวเขาโอเค
ไปตำรวจนะ
อยู่กับเช้าปะ
ต้องออกแล้วศพเป๊ปเป๊ป
กำลังจะขึ้นไปทางกระเช้า
เลยยาวเลยมันไม่มีรถไปเราเพื่อน
เลยเลยสวย
ใจเย็นพวกมึงทำได้พวกมึงทำได้พวกมึงทำได้ใจเย็น
ออกมาเลย
ทำได้
ยิงกดมันไว้ยิงกดมันไว้ยิงกดมันจาก
ออกขวาเลยออกขวาเลยศพ
ตลอดตลอด
เฮ้ยบอกไม้บอกไม้สวยสวย
เยอะเยอะเยอะมากต่อเยอะมาก
ไว้นะใหญ่มันไปพาวรถยิงกดมันไว้
รถกลับมันไม่มีรถกลับ
ยิงกดไว้ยิงกดไว้ใหญ่มัน
เออยิงกดไว้ยิงกดไว้
ออกจากบ้าน
เนื้อมีกาแฟป่ะเนิร์เขาโอเคน่ะ
ไว้ใหญ่มันไปเอารถมันไว้เลย
ออกไปเลยดิเราจะได้ถ้ามันจะ
ใครอุ้มศพอ่ะออกออกไปเลยออกไปเลย
อะไรนะ เหรอ
ไม่ไม่ไม่มีกาแฟเปล่า
ออกจากบ้านเลยก็ได้ออกจากบ้านไปก่อนก็ได้นะ
พี่เช็คบินมาให้ดิพี่
กดไว้หน้าบ้านยิงกดไว้หน้าบ้านยิงกดไว้
มันกินยากันหมดมันกินยากันหมด
ยากันก็หมดยากันก็หมด
เอาบินมาให้ก็ได้เขาน่าจะอยู่
ยี่ตัวปืนไม่มีใครกินอาการเลยตัวปืนอ่ะ
ซื้อดีเรื่องชี
โอ้ยอย่าเข้าบ้านแล้วศพอ่ะ
แลกรถครับเห็นศพหลุดตรงไหนบ้างปะวะศพกูหลุด
แลกรถครับ แล้วก็แลกกล่องจุนกล่องหนึ่งครับ กล่องจูนกล่องกับแลกรถ พอส พอส body สองอันจบเลย ช่วงล่างปะวะหรือ body วะ ช่วงล่างปิดตาอึ๊บ สวยสวยปะหนึ่งอันเครื่องยนต์หนึ่งอันได้อยู่ไม่น่าเกลียด แปดหนึ่งสาม ขอบครับ เฮ้ยอย่าทิ้งดิเฮียห้ามทิ้งดิ
พอห้ามไป
ไอรอนพี่อยู่แถวสนามบินล่างนะรอน
คันที่สิบสามหรอ โห ไม่เยอะนะ เย้โคตรเท่เฮีย
โดนบอกว่าโดนไล่สองพันพวกมัน
กดฮอไว้กดฮอไว้
ไอ้เนี่ยไปนานแล้วนี่
จะโดนน่าจะโดน
เฮีย โคตรคูลอ่ะไอ้สัส
อันนี้ใครวะเนี่ยรถกบน่ะ
ไว้กดมันไว้
โอ้อย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย
จัดแล้วจัดแล้วกดจัดแล้วไปดิพี่กดพี่กดจัดแล้วไปดิ แจ๊บกดจัดแล้วแจ๊บไว้ เออเอาไปตีเลยเอาไปตีเลยก็ได้แค่สองตัวเองหน้าบ้านตีเลยตีเลย
ตบมันถอนยังที่บ้านอ่ะ
ถอนแล้วถอนแล้วตำรวจไปหมดแล้วตำรวจไปหมดแล้ว
ใกล้เซิร์ฟรีแล้วใกล้เซิร์ฟรีแล้ว
โอ้ยนี่นะพี่เต๋อผมอยู่หลังสอนอแล้วพี่หน้าสอนอ
อ่ากูเล่นแถวโซนในสเตเดียมกับสนามบินล่าง
มันชนใครชนตัว
ไอ้มีหมออยู่ขวา
ก่อนรีเหมือนกันไม่ชัวร์
น่าจะ
ก่อนรีน่าจะก่อนรี
จะเทคสองเพราะว่ามันเออตอนรีพอดี หนึ่งนาทีสองนาทีมันจะ
นี่ไปแบบเงียบๆเลยแม่ง
พี่รีบโดนจับเหรอ
ใช่นี่
ศพน่ะ
แถวบ้านเลยนะงั้นอ่ะเห็นไหมพี่จะเล่น
แถวบ้านเลยเล่นแถวบ้านเลย
ดีจีเลยนะเออรอรีเลย
เล่นแถวบ้านแล้วกัน
เล่นแถวบ้านเลยเล่นแถวบ้านเลย
รีแล้วไง
คุมบ้านเรามาบ้านเลย
พี่เต๋อพี่เต๋อกลับบ้านเลยก็ได้
จะรีบโดนจับได้ไงอ่ะ
ก็โดนตำรวจจับไงพี่เลยโดนจับได้
จริงจริงนะ
กบรถกบบนเขาโอเคนี่ของใครอ่ะ
พี่ พี่กำลังลงปะ
ไม่ใช่เออที่กำลังลงเขาอ่ะที่กำลังลงเขาอ่ะใครอ่ะ
ผมเอาไปเล่นแถวบ้านนะพี่มันจะรีแล้วผมเอาไปเล่นแถวบ้าน
กลับมาบ้านเลยเนาะเราเยอะ
ศพก็โดนช่วยได้อย่างเงี้ยเหรอ
ยกเลิก
เลิกปิดเมือง
มันหน่วงชิบหายนะ
เขาก็ประกาศใหม่เดี๋ยวเขาก็ประกาศใหม่
เจอเจอมันเจอมันเอ้ ไปทางบ้านเอ่อแลสล็อตอ่ะ
ที่ไหนวะพี่
ก็ปั๊มบ้านบ้านเรา
รถอะไรรถอะไรรถอะไร
พี่โอเค
แบ่งบ้างป่ะไม่ได้ไปเอ็มเน่า
โอ้ยดีนะกูแค่เข้าได้เมื่อกี้
อยู่ปั๊มหน้าบ้านเราแล้วจะถึงจะถึงแล้ว
ไหม
เทล่าดำ
เนี่ยนี่เห็นแล้วเทล่าดำเทล่าดำ
อ๋อเทล่าดำ
นี่ตรงตรงยาวเลยพี่ตรงยาวอยู่สามแยกปั๊มบ้านเราเลยพี่
อุ้ยเฮียใครวะสีดำ
สามแยกปั๊มบ้านเรา มาตรงยาวตรงยาว
ขึ้นแล้วนะเว้ยเทล่าดำคนนั้น
ฟังผมนะพี่
พวกมันนะ
ไปหากาแฟอยู่เนอะ
มาเข้าบ้านเข้าบ้านเราไป
พวกมันหน้าบ้านเยอะไหม
เอาหลัง
หน้าบ้านเยอะไหม
มีคันมีให้คนเดียวพวกมันอ่ะ
โอเค
ออกไปได้ออกไปได้มึงเข้าบ้านไปดิมึงเข้าบ้านตามไปดิ
หลังบ้านมาหลังบ้านเร็วมาหลังบ้านหลังบ้านเร็วด่วนเลยตัวนึงตัวนึงหลังบ้าน
มาขโมยศพชุบ
หลังบ้านหลังบ้านมามา นู่นนู่นนู่นไป
แล้วยิงแล้วยิงแล้วตีเลยไม่ต้องใจเย็นใจเย็น
ข้างใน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 ข้างบนไอ้เหี้ย
ให้ออนซ้ำเลยให้ออนซ้ำให้ออนซ้
บนเว้ย
สองคันตำรวจสองคัน
อันนั้นเมื่อกี้โดนชน
บ้านเรานะเมลอน
ถ้างั้นไม่วนกลับมาแล้วนะพี่ถ้ามันเยอะ
เออเที่ยงคืน
กลับไปเล่นเวปกติ
น้ำมีเวลาคุกไอ้เหี้ยมีเวลาคุก
พี่แบบมีเวลา
ใคร
แล้วพี่
ใครจะรีเกมอ่ะมันรีได้นะที่มันที่เขาไม่รีเพราะว่ามันเปิดเซิร์ฟไม่ติดเฉยแต่เข้าเกมได้ปกติ
บ้านก็ได้บ้านบ้านก็ได้ไหม
เพื่อน
เข้าได้พี่
มาเลยเพื่อน
วิ่งไปตรงแถวบ้านพุทธภาสองคันนะ
รถผมเบรกไม่มี
ตำรวจหยิบโชว์ไอ้ตำรวจขึ้นไปชุบแล้วบ้านเรา
ไปดูบ้านไปนะดูบ้านไปนะ อยู่แถวบ้านไว้
ตำรวจที่บ้านสองคันนะ
ขับไปไหนแล้วอ่ะ
ชุบฉับชุบฉับ
ในบ้านมี
ข้างในบ้านแทงกันแล้ว
รถเหรอลงรถลงรถ
ไม่มีเบรก
ลงรถลง
ไม่มีเบรก อีกกล่อง
ไอ้บ้านโคอีปะน่าหรอปะกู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 ผู้ช่วยบ้านเติมให้กูยิงด้วย
ไอ้จุกเดี๋ยวมึงรอมาเล่นหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวรอคนเข้าบ้าน
แม่กูอยู่หน้าบ้านเหมือนกันเนี่ยกูเห็นไอ้เติมโดนไล่ทางบ้านกู
ไม่ไอ้ฮอแท็กว่าฮอแดงแท็กว่า
ให้กลับหรือปะพี่ไทย
เห็นนะ
ประมาณแปดนาทีให้กลับไปเล่นหน้าบ้านปะ
เขายังไม่รีเนาะ เลิกเลิกรีเซิร์ฟ
ก็
ประมาณแปดนาทีเออไง
เออไง
อ๋อแต่ตำรวจเยอะ
คุยใครเคสเซิร์ฟเหรอ
ก็เล่นไปก่อน
ฮอแท็กฮอแท็กแดงมีมีรถตำรวจตามอีกด้วยฝั่งเมื่อกี้นะเห็น
ตำรวจสองคันขึ้นเขาไปแล้ว
เอาไหน
อะไร
เผาหน้าบ้านเรา
บ้านใครเซอร์
ไปน้ำมันละน้ำมันบ้านเราน้ำมันบ้านเราละ อ๋อเหรอ
มันโดนตามอยู่เหรอ
งานไว้เฉยว่าตำรวจอยู่ไหน
พี่ครับหลังจากนี้แบบว่าอุ้มหรือไม่ได้อุ้มอะถ้าจะเข้าบ้านบีบแต่หน่อยนะ
แต่นะ
มัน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 เนียนได้พี่
ไอ้ดูรถลงนี่ว่า
น่า
ถ้ามันบีบแต่ตามมาทำไงอ่ะ
บอก
แล้ว
หมดหนทางแล้วล่ะ
สามแสน
บ้านเหรอเว้ยขอร้องเว้ยสองสามรอบแล้ว
ไปเก็บแล้วกัน
จานจานอยู่บนบ้านป่ะจานเอ้ยบนเขาป่ะ
แล้วลุงบอกเติมไปสามแสน
เออ ทำไมเอจะซื้อน้อง
ผ่อนได้ไหมล่ะ
ห้าล้าน ซื้อวะห้าล้าน
พี่อ้อนไหนวะ
แดงไม่ได้พี่ตีเงินแดงไม่ได้นะ
อันนี้เก็บไม่ได้ครับ
ไอ้ตีเติมเหรอ เต๋
โอ้โหขอรับ
เติมไปเท่าไหร่
อะไรนะพี่พี่ยูเป็ด
เติมเท่าไหร่
เติมไปสองหมื่นก่อน
สองหมื่นได้อะไรบ้าง
ขายขายขายเดี๋ยว
ไม่มีของเลย
เอาพี่เอาเลยเหรอเอาเดี๋ยว
โอ้ออก
เอาเลยก็ได้
บอกทุกคนเลย
อาตีไหนเตอร์ไปสี่หมื่นได้ของทอง
ไอเยออนเปิดไอเยออนเปิดร้อยเดียวได้กล่องแฟม
ห้าเอ็ดห้าเอ็ดฮะ
จะเลิก
ร้อยลูก
ข้าวเลยลุงลุงเข้าก็เลยด่วน
กระเป๋าไป
เดี๋ยวนี้ก่อนเปลี่ยนใจ เข้าเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ตายตรงนี้
ตัดใจซะแล้วไอ้เหี้ยกระจอกจัง
แต่พี่ศรัทธาคนจนๆอย่างผม
เฮ้ยมีเครื่องยนต์แลก body มีใครสนใจแลกเปล่า
สี่ร้อยสิบไอ้สี่ร้อยสิบเอาเป็นว่า
เฮ้ยบัตรแฟมเราต้องแลกอะไรอ่ะเราต้องแลกเก้าสิบโลเหรอ
พวกรถครับลุง
ดีปะ
โลเก้าสิบโล
ดีปะหรือว่าไม่ดี
เออก็ขายได้อยู่ครับลุงคันละสี่ห้าแสน
เหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่เอาดีกว่า แล้วแกงเราต้องการปะ
แลก body เหรอครับลุงไหนลองโพสดู
ใช่ใช่ ตีงอมอะไรแล้วไอ้เหี้ย
ลุงลุงเติมเท่าไหร่ครับ
สามแสน
โอ้เยอะจังอ่ะ
ไม่เยอะอ่ะนิดเดียวนะ ไม่ต้องโพสหรอกแป๊บนึงกูมีกล่องเปิดเรื่อยๆอยู่ยังไม่หมดเลย
ได้ครับ
ครั้งแรกที่เติมสามแสน พอเริ่มต้นใหม่ไงมันต้องเติมยัด เท่าไหร่ดีเอ่อเก้าเก้าเก้าบ้างอะ ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้ว
พี่ก็เติมเพิ่มดิ ผมว่าดวงดวงพี่มาอีกพันลูกข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยกล่องจูนกูได้กล่องจูนสี่กล่องอะไอ้สัตว์ เหี้ยเก้าเก้าอ่ะกล่องจูนสี่กล่องอะตี
ของของพี่ตีพันลูกทองไม่ออกสักอัน ของม่วงแบบ
ไม่นะมึงเปิดทีละทีละทีละจิ๋งทีละจิ๋งมันต้องเติมห้ามันต้องเปิดห้าร้อย
อะไรโอ้โอ้เปิดพันลูกพันก็ได้
ได้เหรอ
พันลูกแบบทีเดียวเลย
ไม่มีเฮียอะไรเลย
มึงต้องเก้าเก้าเก้าแปดแปด
พี่เอ็กแบบลูกปากอ่ะพี่เอ็กลูกปากเราอ่ะพี่ตีเติมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วด้วยไอ้เหี้ย
พี่ตีใจเย็นๆใจเย็น
อย่าห้ามกูอ้อนสัตว์ ออกไม่แน่เยี่ยกูแจ้งสคบสคบกลอลม กูแจ้งหมดอ่ะ
ลุงขายกล่องจูนไหมครับลุง
เท่าไหร่
ผู้บริโภค
ลุงขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ขายถูกแน่นอนอ่ะเพราะกูใช้เงิน
มันประมาณสี่ล้านครับลุง
เขารับกันเท่าไหร่
เขารับสี่ล้านครับลุง
ใช่หรอ
เก้าเก้าได้
ใช่
ไอ้นายมึงมึงอย่าโกหกลุงนะมึงโดนนะ
เศษเศษหรือว่ากล่องจูน
เป็นเป็นกล่องครับลุง
โอ้ใช่หรอ
ใช่ใช่ครับ
เศษเท่าไหร่
เศษละสองล้านครับลุง
ใช่หรอสี่ล้านนี่หรอ
ไอ้โดนจบโลนะบอกก่อน
ไอ้เหี้ยนี้แม่งไอ้นี่หรือเปล่าไอ้สัตว์
ไอออนเมไอออนไอออนไปขอจับ
ครับลุง
กับเราเลย
เกลือจัดหลังๆเกลือจัด
ผมขอเซ็นรับมรดกพี่นะพี่ตี
พี่แก๊ป
ไอ้แก๊ปกล่องจูนเท่าไหร่แก๊ป แก๊ป
พี่แก๊ปหรือเปล่า พี่หัวหมี
ได้ยินยังได้ยินยัง
ได้ยินแล้วพี่แก๊ปจูนเท่าไหร่
ประมาณ สองจุดห้าลงเอ้ยกล่องจูนเต็มเต็มมานะประมาณสี่ประมาณสี่ลง
ใช่ไหมใช่ไหมครับลุงสี่ล้าน
สี่ถึงสี่จุดห้ามากสุดสี่จุดห้าลง
พี่แก๊ป ประมาณเขาขายสี่ล้านถูกไหมส่วนใหญ่อ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้แต่เศษของจูนเขาขายต่อเขารักสองอ่ะ
โอ้
แต่แต่แต่ชิโร่ขายไปเศษของจูนสองจุดห้านะ
อ่าเอาเดี๋ยวสองจุดห้าเอาป่ะสองจุดห้าล้านมาห้าล้านมาเอาไปเลยให้ไหน
โอ้ยไม่มีตังค์แล้วครับลุงสี่ล้านนี่ติดลุงอีกสองล้าน
ห้าล้านไงเอาไม่เอา
โอ้โหแล้วเดี๋ยวไหนเขาเปิดกระชายอีกนิดนึงได้ไหมครับลุงเผื่อได้เศษ
เฮ้ยมึงมึงมึงเปิดได้ชิ้นส่วนอะไรบ้างปะ
ไม่ไม่ได้เลยครับลุง
ใช่หรอ
ได้ครับ แล้วหยอดไปอีกแค่ห้าร้อยลูกก็ไม่ได้อะไรเลย
เพชรแดง แฟชั่นมีให้แลกยัง
ยังมั้งครับลุงตอนนี้
แฟชั่นเก่าอ่ะ
แฟชั่นเก่าปิดแรกแล้วมั้งครับลุง